สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ผู้ที่จะโชคดีนะฮะสำหรับในหวยลาวนะครับพัฒนาวันพุธที่ ยี่สิบสอง นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรหลักหน่วยนะครับสถิติ เจ็ด งวดติดนะครับเน้นๆหลักหน่วยนะครับสองตัวจะมาหนึ่งตัวนะครับก็เข้ามาตั้งแต่วันที่หกนะครับเนาะอ่ะมาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณเลยว่าทำยังไงถึงเข้ามาเจ็ดงวดติดนะครับเนาะอาหาในวันที่หก นะฮะก็จะไปเอางวดก่อนหน้านะก็จะเป็นนะครับสำหรับในวันที่สาม นะครับเนาะอ่ะสูตรขั้นตอนนะครับวันที่สามนะก็จะออกไปนี่ก็จะเป็นที่ในสี่ สี่ เจ็ด สอง สอง ห้า หกนะครับ สูตรก็คือนะฮะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักพันคูณด้วยเก้านะครับหลักร้อยนี่ก็จะคูณด้วยเลข อ่า อ่าขออภัยนะครับตั้งแต่หลักหมื่นเนาะอืมหลักหมื่นคูณสองนะ หลักพันคูณเก้าเนาะอ่าหลักร้อยนะครับก็จะคูณด้วยสองหลักหน่วยก็จะคูณด้วยเก้านี่แหละ นะเอาหลักหมื่นเนาะนะนะครับ ก็เจ็ดสองเป็นสิบสี่นะครับ เก้าสองเป็นสิบแปด สองสองเป็นสี่ นะครับหกเก้าเป็นห้าสิบสี่ จับบวกกันนะครับ สี่บวกกันกับแปดเป็นสิบสอง สองบวกกับสี่ได้หก หกบวกกับสี่เป็นศูนย์นะครับถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะลดแต้ม จากศูนย์ลดไปเป็นเก้านี่แหละ ได้แล้วนะครับในหลักหน่วย ก็ผลวันที่หกนะฮะออกไปในที่ในสอง สอง ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ เก้านะครับก็มาในหลักหน่วยบนเนาะอืมนะฮะนี่เก้า ถัดมาก็เหมือนเดิมนะฮะนำหลักหมื่นคูณด้วยสอง หลักพันคูณด้วยเก้าหลักร้อยคูณด้วยสองหลักหน่วยคูณด้วยเก้า ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับสี่ เก้าเป็นสามสิบหก หก สองเป็นสิบสอง ครับเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด นะครับก็จะไปที่ในหกบวกกันกับนะฮะสองเป็นแปดนะแปดบวกกันกับหนึ่งได้เก้า ลดแต้มไปก็จะเป็นแปด เก้ากับแปดนะฮะอ่ะลองดูว่าจะมีเก้ากับแปดไหมในงวดถัดมานะครับผลที่ออกก็จะเป็นนะครับในที่ในแปด แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ เก้านะครับอ่ะก็มาเก้านะครับในหลักหน่วยบนเหมือนกันนะสองงวดที่ติดเลยที่ในหลักหน่วยบนนะครับถัดมานะก็เหมือนเดิมนะครับ หลักหมื่นคูณสองพันคูณเก้านะครับร้อยคูณสองแล้วก็หน่วยคูณเก้านะครับหนึ่ง สองได้สอง เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม สี่ สองเป็นแปด เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด นะครับสองบวกกันกับแปดเป็นศูนย์ สามบวกกันกับหนึ่งเป็นสี่ นะฮะศูนย์บอกลดแต้มไปก็จะเป็นสามนะครับ ผลที่ออกเลยนะฮะถัดมาออกไปในที่ในศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สามนะครับเนาะอ่ะก็มาในที่ในสามนะครับในหลักหน่วยนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับบนนี่ก็ยังสามงวดติดๆนะในหลักหน่วย ถัดมานะฮะก็เอาหลักหมื่นคูณสอง พันคูณเก้านะครับแล้วก็หลักร้อยคูณสองหน่วยคูณเก้า นะครับแปดสองเป็นสิบหก หนึ่งเก้าได้เก้า สามสองเป็นหกนะครับสามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด จะบวกกันนะฮะหกบวกกันกับเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกกันกับหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกันกับเจ็ดนี่ก็จะเป็นแปดนะครับสูตรบอกลดแต้มแปดเป็นเจ็ด นะครับเนาะอ่ะส่วนผลในงวดถัดมานะฮะก็จะออกไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า เก้า แปด เจ็ด สาม สามนะฮะ อ่ะก็ยังมาในหลักหน่วยเหมือนเดิมนะแต่ไปในที่ในล่างเนาะในตำแหน่งตรงนี้แล้วมาหลักสิบด้วยนะครับเนาะอ่ะถัดไปก็เหมือนเดิมนะฮะหลักหมื่นคูณด้วยสอง หลักพันคูณด้วยเก้าหลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่สองหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ เก้า สองนะครับเป็นสิบแปด แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองเนาะนะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่ นะครับสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด นะฮะก็จับบวกกันแปดบวกกันกับสองได้ศูนย์เหลือสี่บวกกันกับเจ็ดนะฮะก็จะเป็นหนึ่ง นะสูตรบอกลดแต้มนี่ก็หนึ่งลดไปก็จะเป็นศูนย์นะครับได้หนึ่งกับศูนย์นะครับผลผลในงวดถัดมานะครับก็ออกไปในที่ในเจ็ด เจ็ด สอง ห้า สาม แปด หนึ่งนะครับอ่ะก็มาในที่ในนะครับหนึ่งนะในหลักหน่วยในตรงนี้ ถัดไปนะครับอ่ะส่วนมากมาในบนเนาะนะครับถัดไปก็หลักหมื่นคูณสองหลักพันคูณเก้า หลักร้อยคูณสองนะครับหลักหน่วยคูณด้วยเก้านะครับสอง สองเป็นสี่ ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า สาม สองเป็นหก นะครับหนึ่ง เก้าได้เก้า นะครับก็จะเป็นที่ในหกบวกกันกับ สี่เป็นศูนย์นะเหลือห้าบวกกันกับสี่ห้าบวกกับเก้านะได้สี่นะครับลดแต้มไปเป็นสาม นะครับก็สี่กับสามนะผลในงวดถัดมานะครับก็ออกไปก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า เก้า สอง เก้า สี่ สี่นะ อ่ะก็ มาบนนะฮะมาบนอีกแล้วเนาะในหลักหน่วย นะครับถัดไปก็เหมือนเดิมนะในหลักหมื่นนะครับหลักพันหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยคูณเก้านะครับ เก้า สองเป็นสิบแปด สอง เก้าเป็นสิบแปดเหมือนกันนะฮะแล้วก็เก้า สองเป็นสิบแปด สี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก นะฮะจับบวกกันก็แปดบวกกับแปดเป็นสิบหก หกบวกกันกับแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับหกได้ศูนย์ นะครับสูตรบอกลดแต้มศูนย์ลดไปก็จะเป็นในเก้านะครับศูนย์กับเก้านะฮะอ่ะส่วนผลในงวดถัดมานะฮะก็ออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ในแปด สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หกนะฮะ อ่ะรอบนี้ก็ไปในศูนย์ นะครับในตรงนี้หลักหน่วยนะก็ยังมาเหมือนเดิมนะแค่สลับไปบนไปล่างนะแต่ก็มันมาบนเยอะเมื่อกี้นะครับถัดมาล่าสุดขอให้ถูกอีกด้วยการเป็นแปดงวดนะครับในหลักหน่วยนะหลักหมื่นหลักพัน หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย สอง สองเป็นสี่นะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ นะครับสี่บวกกับสี่เป็นแปด อ่าลดแต้มไปก็จะเป็นเจ็ดนะครับ ล่าสุดนะครับในหลักหน่วยนะฮะสำหรับในงวดของในวันที่ยี่สิบสองนะครับมกราคมนะฮะเนาะในหลักหน่วยนะก็ หน่วยหน่วยบนล่างเนาะอืม บนก็ได้ล่างก็ได้แต่มันมานะครับในที่ในบนเยอะนี่มีล่าสุดเนี่ยนะครับก็ ไปนะครับ นะครับล่าง เนี่ย สี่ สี่เนี่ยเนี่ยไปบน นะครับหนึ่งก็ไปบน อ่ะนี่นี่มาล่างนะเจ็ด แล้วก็สามเนี่ย นะฮะเก้าเนี่ยมาบนเยอะนะครับแล้วก็ในตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะฮะก็เป็นเก้าเนี่ยนะครับนะส่วนมากมาในที่ในบนนะครับเนาะอ่ะใครทุนน้อยก็อาจจะติดไว้แค่ในบนก็ได้นะครับสำหรับในสูตรนี้คลิปนี้นะฮะหลักหน่วยนะหลักหน่วยบนล่างนะครับยังไงก็ขอให้เข้าเป็นปากงวดติดแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ